Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor.
คือแบบเหนื่อยมากร้อนมากนะจ๊ะนี่เรามาดูข้างหลังเนี่ย คือแบบว่า ทุ่งสีทองเลยเห็นไหมอ่ะดูสิ คือแบบว่าเหลืองอ่ะดูผมดู เหงื่อเปียกหมดแล้วอ่ะ คือแบบข้างหลังเราอ่ะคือแบบว่าทุ่งสีทองมากคือแบบ เหลืองอร่ามแบบ งดงามเดี๋ยวเรามาดูกัน ชัดๆว่ามันคืออะไร ดูสิดูสิ โอ้ยอีแม่เอ่ยดอกดกอะไรปะนั้นปะนี้ปะล่ำปะเหลือแต่ว่า ดอกดกขนาด มาดูสิแม่ อันนี้เขาเรียกว่า ออนซิเดี้ยมตุ๊กตาเริงระบำนะจ๊ะ คือแบบโอ้โห ดูทั้งแปลงดิดูมันยาวไป100 เมตรเลยอ่ะ แม่ดกมาก ช่อดอกก็สามารถแทงช่อเป็นแทงแขนงดอกใหม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรถึงทำไมถึงเรียกว่าตุ๊กตาเริงระบำเพราะว่า ดอกเขาแบบว่า ตรงปากเขาเหมือนชายกระโปรงแบบ ชายกระโปรงนางรำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบ เนี่ย แล้วน้องสามารถออกดอกได้ทั้งปีนะจ๊ะ น้องจะไม่หอมนะแต่ว่าสิ่งที่ชดเชยก็คือสามารถออกดอกได้ทั้งปีเลี้ยงง่ายไม่ชอบแฉะถ้าแฉะเดี๋ยวน้องตุยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ไม่แพงค่ะอยู่ที่180 บาท แต่ว่า ถ้าลูกค้าสนใจก็จะจัดส่งแบบที่ต้นที่ไม่ติดดอกให้นะจ๊ะแต่จะคัดกอใหญ่ให้เพราะว่าที่คัดต้นที่ไม่ติดดอกเพราะว่าถ้าเลือกต้นที่ติดดอกไปแล้วดอกอาจจะเสียหายตอนแพ็คได้ตอนส่งได้นะจ๊ะก็เลยจะเลือกกอใหญ่ๆให้ลูกค้าไปเลี้ยงรอดูดอกดีกว่าเนาะ ดูสิ ระยิบระยับ โอเคในคลิปต่อไปเราถ่ายต่อก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็จบด้วย ตุ๊กตาเริงระบำนะจ๊ะดูสิเต็มเลย